สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็น EP ที่ 23 นะครับ EP ที่ 23 วันนี้ก็เกี่ยวกับของเล่นสังกะสีไขลานนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าพิน็อกคิโอนะครับ เจ้าพิน็อกคิโอตัวนี้นะครับ ก็จะผลิตในช่วงปีนะครับ 1939 นะครับ ก็เป็นงานของบริษัท Marx นะครับ USA นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ Marx ของ Japan นะครับ เป็น Marx USA นะครับ ก็จะมีปั๊มลิขสิทธิ์อยู่ทางด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ นี่ 1939 ลิขสิทธิ์ก็จะเป็นของ Walt Disney นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของบริษัท Marx ติดอยู่ที่ด้านข้างด้วย ก็เจ้า Pinocchio ตัวนี้นะครับ ก็จะทำจากสังกะสีทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัว body จมูก ขา แขนที่ไข สกรีนปั๊มสีอย่างดีนะครับ เดี๋ยวมาวัด dimension ดูนะครับ ขนาดว่าเขาขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ฐานก็ประมาณความกว้างก็ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ส่วนความสูงก็ราวๆนะครับ 8.5 นิ้วนะครับ ความสูงของเขานะครับ 8.5 นิ้ว ฐานกว้างประมาณ 3 นิ้ว ก็ตัวนี้ก็จะมีที่ไขลานอยู่ทางด้านหลังนะครับ ก็เวลาเล่นก็เหมือนเดิมครับ ไขพอตึงๆมือพอนะครับ ของเล่นสังกะสีไขลาน แล้วตัวนี้ก็พอไขเสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับ เขาก็จะขยับสายตัวไปมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าลานจะหมด ก็ตัวนี้ก็ถือว่าสภาพดีนะครับ ในงานที่เขาเรียกว่างานนอกกล่องแบบนี้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะริ้วรอยมันจะเยอะนะครับ แล้วก็เป็นสนิม เจ้าตัวนี้ไม่มีสนิมนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจของเล่นสังกะสีนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ลองไปหาใน eBay ดูได้นะครับ ก็สนนราคาคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 300-500 เหรียญสหรัฐนะครับ ก็เท่าไหร่ก็ลองคูณด้วย 40 ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรทเงินบาทของเราอ่อนนะครับ ดอลลาร์แข็งนะครับ ก็ 39.8.9 แล้วนะครับ เมื่อเช้าผมเพิ่งจ่ายค่าของไป ก็เริ่มจะซื้อกันไม่ไหวแล้วของใน eBay นะครับ เพราะว่าเขาชาร์จหนักเหลือเกิน ก็เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดอยากได้กล่องเป็นกล่อง reproduct นะครับ ก็จะมีใน eBay นะครับ มีฝรั่งเขาทำขายอยู่นะครับ ก็สนนราคาค่ากล่อง reproduct เนี่ยก็อยู่ประมาณ 25 เหรียญสหรัฐนะครับ ถึงประมาณ 30 ตกคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะราวๆ 1,200 1,300 บาทนะครับ ส่งมาถึงไทยก็ลองเข้าไปดูนะครับ คนขายเขาจะชื่อ Time Machine นะครับ คนนี้เขาก็จะทำกล่อง Reproduct เนี่ยเยอะมากเลย ก็เป็นงาน สกรีน ใส่กระดาษแข็งอย่างดีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลองเข้าไป ดูได้นะครับ เกี่ยวกับกล่อง repro ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ ใน eBay ก็ มีนะครับ ยังพอเจออยู่ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะดูกันที่สภาพนะครับว่า แต่ละตัวสภาพกันเป็นยังไง แล้วส่วนใหญ่มันจะ ริ้วรอยมันจะเยอะ แล้วก็ สนิมมันก็จะขึ้นตามหมวกตามหัวตามด้านข้าง ส่วนใหญ่มันจะขึ้นตามด้านข้างกับด้านหลังนะครับ ตัวนี้ให้สังเกตไว้ ก็ ส่วน สนนราคาก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ 300-500 เหรียญสหรัฐในสภาพ ที่ดีเล่นได้นะครับ สภาพ ตีว่ามิ้นประมาณ 90% ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อีกทีหนึ่งก็จะเป็นสังกะสีทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ รูปร่างลักษณะก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกครับ ที่หมวกมีปั๊มคำว่า Pinocchio นะครับ Pinocchio แล้วก็ด้านหลังก็ มีปีผลิต กับลิขสิทธิ์ของ Walt Disney แล้วก็โลโก้บริษัทมาร์คติดอยู่ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ จุดสังเกตก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 23 วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับของเล่นสังกะสีเจ้า Pinocchio ไขลานนะครับ งานเก่าของบริษัทมาร์คยุคปี 1930 นะครับ ผลิตใน ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ ท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ อยากสอบถามหรือว่าอยากรู้ข้อมูลอะไรก็ ติดต่อทาง Facebook ส่วนตัวผม กับ เพจร้านนะครับ Tin and Toy แล้วก็ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมมี Channel ใน YouTube ชื่อ TinToyThailand นะครับ ก็เข้าไปดู คลิปที่ผมอัปโหลดไว้ได้นะครับ ทั้งหมดก็น่าจะเกิน 700 คลิปแล้วครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับว่าแต่ละตัวมัน เล่นยังไง มันมีลักษณะยังไง แล้วก็มีฟังก์ชันการเล่นยังไงนะครับ ก็ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ